โอ้โหออกสนามฟาร์ม เฮ้ยดีใจน้ำตาไหลย้อย กูไม่เสร็จ โอ้โหถีบเครื่องแรง
บ้านเล็ก
แม่งถีบเครื่องแรงอีก วายมันไปกลางแมปแล้ว โดนไล่อยู่
อย่ามาบ้านเล็กนะ
ได้ ลุกอยู่บ้านใหญ่
อืม
หน้าสั่น หนึ่งบาดแผล เล้าฉาน Come on man มีปะวะ มีกั้นหน้าต่างนะ อะไรพี่มานี่แล้วน้องน้องจะทำอะไร พี่มานี่แล้วจ้าพี่มานี่แล้วจ้า พี่มานี่แล้วเนาะ มันจะเล่นบาลัดกับผม มันจะเอาบาลัดกับผมแล้ว วู้ฮู้โดดเร็วเว้ย Come on Come on guys คนเดียวพี่ขอคนเดียวคนเนี้ย
จะเสร็จแล้วเนี่ย
เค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  มาเด้เลเจน เอาแล้วไงเฮียบัตรลัดกับกูแล้ว ไม่รอดนะครับผมทุกคนไม่รอด มันบัตรลัดมันบัตรลัด เฟิร์กกระโดดเร็วมีส่วนอยู่นะเนี่ยไม่งั้นผมก็คืออาจจะล้มไปแล้วล่ะ มีบางช็อตที่ผมแบบว่ามันไปเครื่องสองคนนะที่กำลังไอ้เนี่ยฮิวกันอยู่อะ
หิวไม่ละ
โอเคเพื่อนดึงละสวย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  ปั่นเร็วด้วยนะ perk มันดีจริง เนี่ยแมวกลับไปเนี่ยความยืดหยุ่นอะ ถ้าเล่นแบบชิวๆก็เอาเซตเนี่ยได้เลยหลอมๆเลย กระโดดเร็วปั่นเร็วพับเร็วอะไรเร็วหมดเลย แต่ต้องเจ็บก่อน
ตามเขาเหรอ
มันจิ้มเอาธนาเดน่าจะตามเธอแล้วอ่ะ เออ มาหากูแล้ว เฉยๆครับไม่เห็นเจ็บเลย <laughs> หมายเจ็บ โอเคเดี๋ยวดึงให้
อ้าว
โนวันนะดิ โอ้ยาก โอ้เดินโคตรเร็วเลย โคตรชัด เฮีย เธอมันโนวันแน่เลยว่ะ ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอเมื่อกี้รอให้อ่ะ เฮียเฟสสองแล้ว ช่วยไม่ได้อ่ะถ้าเล่นสี่ผมว่าเพื่อนไปช่วยแล้วอ่ะ อยู่กับพี่
ยาวไปยาวไป
ว้าวมูนฟอกกิ้ง ของไม่ตกก็โอเค อุ้ยสนามแม่งสวยขึ้นเยอะเลยว่ะ ตั้งแต่มีเธอเข้ามาปรากฏตัวในหัวใจเฮ้ยไม้ปลอมเหรอ ไอ้เหี้ยไม้ปลอมชัดๆเลย ไม้ปลอม ไม้สองแผ่นเมื่อกี้เป็นไปไม่ได้ ปลอมมาไว้เหี้ย ของจริงหรือของปลอมกันเนี่ย กูต้องเปทิ้งอ่ะช็อตนะ เนี่ยไอแผ่นเนี่ยของปลอม ร้อยเปอร์ ฉันดูออกฉันดูออกฉันดูออก ไล่กูยับเลยนะมึง เล่นกุซุนเล่นกุซุน เฟดดี้ไม้ปลอมอย่างเงี้ยเลยอันนี้ของจริง ไม่ไล่แล้วว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจุกต่อให้
บ้านเล็กอย่ามานะ
เออไม่ไปหรอก หวง
ไม่มา
<laughs> เหวอเหวอ มันเหวอ มันเหวอมันเหวอมันเหวอผีมันเหวอผีมันเหวอ ไว้ติดเก้าอี้พนักงาน ไล่ต่อยาวๆ มันเหวอมันเหวอ อาจารย์นะนะ <laughs> เฮียเอ้ย มันตั้งสติก่อนสตาร์ทว่ะ ไอหมอนี่มันตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วนะตอนเนี้ย ยุ่งละ
จะเสร็จแล้ว
ดูดูมันตั้งสติ แต่ยังอ่ะ
ยังอ่ะ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเลย
ยี่สิบ อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ตั้งสติก่อนสตาร์ทบึ้นบึ้นเงี้ยเงี้ยบึ้นบึ้นเงี้ยเงี้ย อันนั้นของจริง อุ้ยเดินเร็วจัดอุ้ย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 ไม่ทันว่ะเฮ้ยลมไม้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 
อุ้ย
ผมไม่ทันว่ะ วิ่งมาเลยเร็ว เร็ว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  สวย
โอ้ยมันไล่เขา
Thank you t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 hank you so much
ไปไหนแล้ววะ
จุกไปดิ จุกไปดิ ย่า จงไม่เห็นกู
เปิดประตูอีกทางอยู่
โอเคเปิดเลยเปิดเลย จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปออกเลย
พี่ตื่นตื่น
อ่าปลุกดิปลุกดิ
เอาหน่อยเอาหน่อย <chuckles> เออตื่นสักที
เฮ้ยเอาเฮ้ยนี่กูฝันไปนี่มา
เอ้า
เฮ้ยนี่คนหรือควายวะเนี่ย
ไอ้
โอ้นี้เจอพี่แล้วโอ้โหเฮียมันดุด้วย
โอ้ ย
จุกปลาเล็กดีกว่า เสีย ยอม ยอมเสียไหมป้าเล็ก
อืม
เดี๋ยวจุกคนเดียวก็ยังได้มาเหอะ
ของค้างเครื่องนะเฮีย
อ่าโอเค
เฮ้ยเฮียมาทำไม
เอาไปหนึ่งแผ่น บนหน้าต่างบ้านเล็กรอบหนึ่งได้ไหม ไม่เอาดีกว่า อย่ามาตรงที่พี่ จุกแล้วกัน
อยู่โกดังอยู่โกดัง
ไม่ไล่แล้วมั้งเนี่ย ไม่ไล่แล้วเธอ เครื่องนี้ไม่เสร็จหรอกวะ
ไปเครื่องนั้นดิที่เขาปั่นไว้แล้วอะ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ปั่นสามปั่นสาม ต้องฝืนว่ะ ยอมเสียเลือดสักหนึ่งหยด มีแมว โอ้ยปล่อยเครื่องทำไมล่ะ
อ้าว อังล่างเลย
แม่งเอ้ย หนี
หนีหนีหนี
หนี
อยู่หนีอยู่
มาไล่พี่มาไล่พี่มาไล่พี่
สานต่อเครื่องนั้น แฮกโเนี่ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่พี่จุกให้
โอ้โอ้ my god ไปแฮกรูนจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย perk พับมันพับไม้เร็วจริงทุกคนผมบอกเลย ไม่งั้นผมแตกไปแล้วนะเนี่ยมีส่วนมีผลมีอะไรมีนะมีนะ พับเร็วอ่ะ เห็นป่ะมันมันเห็นผลนะ เอาจริง ไม่ได้โม เรียบร้อยกูมาเลยเปล่า ถีบเครื่องก่อนทักทีเปล่า อุ้ยโอนี่คำราม
โอ้มันมันคลั่งมันคลั่ง
ขึ้น มาเร็ว เฮ้ยแตก รออะไรอะครับ
อุ๊ยต่อหน้าต่อตา
มันไม่มี ไม่มี Dead Hard หรอวะ เพื่อนเพื่อนใจเย็นรอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อุ้ยเลือดกูผุดอยู่ข้างบนน่ะ สวย
มันไล่ใครอ่ะไล่เธอเหรอ
ยังยังยังหาใครไม่เจอ
ก็ไม่ไม่ช่วยแล้ว
จะเสร็จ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  เอาให้มันเสร็จอีกสักเครื่องนะหนู
ค่ะเฮีย
ได้ปะจ๊ะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวมาเฮียขอรายการ
จัดไปค่ะจัดให้ ซัมเมอร์รับจบ
อยู่ข้างล่าง อุ้ยมาแล้ว วายวายกรีด โอ้ยมันหมดพอดีเฮ้ยขนลุกชูชัน ดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนกลางกลางแมปเดี๋ยวพี่ลั่นให้ เฮ้ยโดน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 
โอ้
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่
เดี๋ยวฉันไปก่อน
อาจารย์ เอาหน้าไปหนึ่งที เฮ้ยไปเอาคนปั่นนะ อืมแล้วก็ปั่น
ไม่ไป
ปุ๊บต้องถีบ ไปปั่นในโดมเหอะในโดมมีเครื่องหนึ่ง เชื่อพี่เดี๋ยวดีเอง
โอ ค่ะใช่ค่ะ
เออเล่นมุมนั้นแหละไล่เธอใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับผม กำลังปั่นอย่างขมักเขม้น เฮ้ยห่วงเครื่องเฉย
ว่า
ห่วงเครื่องห่วงเครื่อง หาแฮกรูนดีกว่าวะ ไว้ไล่ผมว่ะ ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วด้วย โดดเร็วนะจ๊ะ
เขาเล่นตรงไหนอ่ะ
ไม้หมดว่ะเฮ้ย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 
อ๋ อ
มันเอาเขาคนเดียวเลย มาดิ มาแล้ว เฮีย holy shit มาดิ
เก่งเหลือเกิน
เพื่อน เฮียแล้วกูโดนอันตีดิรอเฮียอะไรอ่ะ ไม่เอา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 
เฮ้ย ดูไปแล้ว
เฮีย มานี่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 
ไอ้ไอ้นั่นรอนะ
เรียบร้อยคนตรงนี้มีหลุมนี่ไง เนี่ย หลุมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไหน
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว คานออกได้ก็คานเลย ต้องรออันตีหมดอ่ะมันเก่งมันเก่งกับตอนอันตีอ่ะตัวเนี้ย เอารีโคไม่เต็ม ทำหำอะไรอยู่วะ ไปบล็อกให้ ไอ้เอ้ยเพื่อนโอ้ my god ออกแล้วนะผมออกแล้วผมเต็มที่แล้ว เชี่ยล้อฟรีล้อฟรี เต็มที่แล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว
อุ้ย โดนฟันหน้าต่าง
กูสุดละ กูสุดแล้วมันไล่กูออกแน่กูสุดแล้วกูสุดแล้ว ฮ่า ท้ายเกมเป็นอะไรที่ยาก